สวัสดีครับ ผมนาย kairerk wongutsha นะครับ ผู้เข้าร่วมโครงการอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกนะครับ วันนี้ก็จะพามาชมวิธีการคัดแยกขยะในครัวเรือน 4 ประเภทครับ และการจัดการขยะอินทรีย์ในบ้านเรือนนะครับ เดี๋ยวไปเชิญรับชมและรับฟังกันเลยครับ จุดนี้ก็จะเป็นโรงเรือนของไก่ไข่นะครับ ก็จะออกไข่ทุกวันแล้วก็จะมีไก่ไข่อยู่ประมาณ 6 ตัวครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยครับ นี่ก็คือไข่ไก่นะครับ ที่ได้ในแต่ละวันวันละ 5-6 ฟองนะครับ ส่วนมูลสัตว์มูลไก่เราก็จะนำไปตากแห้ง เพื่อที่ว่าจะนำไปเป็นปุ๋ยต่อไปนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นน้ำหมัก EM นะครับ ก็วิธีการทำของผมก็จะใช้ เปลือกผลไม้ เช่นเปลือกแตงโม เปลือกแคนตาลูป แล้วก็เปลือกสับปะรดนะครับ มาทำการในการหมัก แล้วก็จะมีกากน้ำตาล แล้วก็ ผงพด6ครับผม ซึ่งพด6เราก็ไปขอจาก สถานีพัฒนาที่ดินได้นะครับ แล้วก็นำมาเป็นส่วนผสมคลุกเคล้าเข้ากัน ครับ หลังจากน้ำหมักที่เราหมักได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะนำมาใส่ผักสวนครัวแล้วก็ต้นผลไม้ต่างๆนะครับ เช่นต้นชมพู่นะครับ เนี่ยที่ว่ามีลูกเยอะๆครับ แล้วก็ ใบไม้ที่ว่าหล่นจากต้นเนี่ยครับ เราก็จะนำมารวบรวมไว้และเอาไปใส่ต้นไม้เพื่อให้ย่อยสลาย และไม่เกิดการเผา นะครับ เพื่อไม่ให้เกิดฝุ่น PM 2.5 และไม่รบกวนบ้านข้างเคียงครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็นสวนทุเรียนนะครับ ประมาณ 1 ไร่ครับ ก็วิธีการหมักดินของผมก็จะใช้เป็นดินแกลบ ใบไม้ แล้วก็น้ำหมัก EM นะครับ แล้วก็ปูนขาวคลุกเคล้าเข้ากันครับ ทุเรียนต้นนี้ก็อายุประมาณปีเศษๆก็จะได้ลำต้นที่ใหญ่มากครับผม ครับในส่วนของผักสวนครัวนะครับ เราก็จะนำน้ำ EM นะครับผสมแล้วก็ร่วมกับ ปุ๋ยคอกก็คือมูล ขี้วัวแห้งนะครับ มาใส่ในแปลงผัก เพื่อที่ว่าเราไม่ใช้สารเคมีนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นต้นกะเพรา พริก มะเขือ ผักชีไทย ผักกาดเขียวนะครับ ข่าตะไคร้แล้วก็ต้นถั่ว ครับผม ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการคัดแยกขยะในครัวเรือนนะครับ ก็จะมีขยะรีไซเคิลนะครับ ที่เป็นพวกเศษกระดาษลัง และก็ขวดที่เรานำไปขายได้นะครับ เช่นขวดพลาสติก แล้วก็ ขวดแก้วต่างๆนะครับ ส่วนขยะอันตรายนะครับ ก็จะมี เป็นกระป๋องสเปรย์นะครับ แล้วก็จะ แล้วก็จะเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำนะครับ แล้วก็จะมี power bank มีถ่านไฟฉายนะครับ ที่เราจะรวบรวมและนำไปเข้าร่วมโครงการของ กองทุนขยะแลกไข่ของเทศบาลเมืองหนองคายนะครับ แล้วก็จะมีขยะทั่วไปครับ ที่เราคัดแยกใส่ถุงดำและนำไปทิ้งตามจุดที่เทศบาลกำหนดครับผม ขยะก็จะมีอยู่ 4 ประเภทนะครับ ก็จะมีขยะทั่วไป เช่น เศษพลาสติก เปลือกลูกอมหลอดดูดนะครับ ประเภทที่ 2 ก็จะเป็นขยะรีไซเคิลครับ ก็จะเป็นพวกขวดแก้ว ขวดพลาสติก เศษลังกระดาษต่างๆนะครับ ประเภทที่ 3 ก็จะเป็นขยะอันตรายนะครับ ก็จะเป็นกระป๋องสเปรย์วัตถุไวไฟถ่านไฟฉายนะครับ ส่วนประเภทที่ 4 ก็จะเป็นขยะอินทรีย์ครับ ขยะอินทรีย์ก็จะเป็นพวกเศษอาหารและเศษผักต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็ได้มาทำเป็นถังหมักรักโลกใส่กับข้างต้นทุเรียนนะครับ เพื่อที่จะ หมักเศษอาหารให้เพื่อให้ย่อยสลายเป็นจุลินทรีย์นะครับ แล้วก็จะทำวิธีฝังกลบแล้วก็ย้ายเป็นหลุมต่อไปครับ